ทางฝ่ายผู้ปฏิบัติเนี่ยเราได้ประเมินสถานการณ์มาเป็นระยะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนะครับสี่โมงเย็น นะครับหกโมงเย็นนะครับ เที่ยงคืนตีสามตีห้าเราประเมินสถานการณ์แล้วว่า นะครับทางผู้ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่ใน จุดที่ มีความสุ่มเสี่ยงจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับ ต่อผู้ปฏิบัติครับยังมีอาวุธอยู่นะครับและมีเครื่องกระสุนอยู่ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ สิ่งที่มีความคืบหน้าในการปฏิบัติคือเราสามารถเปิดพื้นที่นะครับในการควบคุมได้มากขึ้นเราก็ชับพื้นที่เข้าไปได้ นะครับเราเปิดช่องว่างในการที่จะได้เห็นตัวนะครับ ได้เห็นตัวซึ่งภาพบางส่วนนี่เดี๋ยวจะให้ทางท่านผู้การสองเผยแพร่ให้ทางสื่อได้เห็นนะจากการที่เราใช้บินโดรนตรวจการเข้าไปด้านใน เราเห็นมุมวิธีการการการอำพรางตัวเขานะครับหรือการที่จะ ปกป้องตัวเองจาก การที่จะใช้เจ้าหน้าที่เข้าไปจู่โจมนะครับแต่ในขณะนี้มันยังมีความเสี่ยงอยู่ในการที่จะเกิดความไม่ปลอดภัย ทั้งตัวตัวผู้ก่อเหตุเองนะครับซึ่งมีสภาพค่อนข้างจะลงความเห็นชัดเจนจากอธิบดีกรมสุขภาพจิตและนายแพทย์ที่มา ว่าเป็นคนป่วย นะครับก็จำเป็นต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมในการปฏิบัตินะครับ
ค่ะ ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอะค่ะท่านคะ ชาวบ้านก็หวาดระแวง เพราะว่ากลัวด้วย
ครับ
อ่ามองว่ามันช้าไปไหมคะ กับการที่กว่าจะเอานักจิตวิทยากว่าจะเอาคุณหมอเข้ามาค่ะ
เออผมว่าความช้าเร็วเนี่ยมันอยู่ที่ความเหมาะสมในการปฏิบัตินะครับเรามองว่าถ้าเรามองว่า เขาไม่ได้คนป่วยวิธีการปฏิบัติก็จะแตกต่างออกไป
อืม
แต่ถ้าเรามองว่าเขาเป็นคนป่วยนะครับ เราควรจะต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ว่าควบคุมพื้นที่เหมือนที่ท่านรองผู้จัดการท่านเมื่อวานท่านให้นโยบายไว้แล้วท่านรองต่อศักดิ์ให้นโยบายไว้แล้วว่าตรงนี้ให้ควบคุมพื้นที่และกระชับพื้นที่มากที่สุด ถ้ามีการเปิดพื้นที่ได้กระชับพื้นที่ได้ให้กระชับพื้นที่เข้าไปให้เขาอยู่ในพื้นที่จำกัด ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือเขาอยู่ในพื้นที่จำกัดซึ่งเราควบคุมได้ พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยเราควบคุมพื้นที่ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
เขาดูได้ที่พื้นที่ชั้นบนเขาไม่สามารถจะออกมาได้ไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังเขาไม่สามารถจะลงมาทำร้ายประชาชนในบริเวณนั้นได้สิ่งที่เรามองเห็นว่ากรอบเนี่ยเราควบคุมได้ในกรอบจำกัด
เขาพอค่ะ
แต่จำเป็นจะต้องใช้
สถานการณ์
เขา
กำลังขนาดไหนเรา
เขา
สถานการณ์
จะต้องดู
เขาพอจะเย็นลงในการที่จะเจรจากับเจ้าหน้าที่หรือคนที่ไว้ใจบ้าง
มองว่าเริ่ม
เป็นช่วงๆฮะเขาจะมีเขาเขาเอ่อเขาต้องเข้าใจสิ่งที่เห็นได้ยินเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าไม่สามารถจะสื่อสารกันได้ด้วยวิธีปกติ
ไหมคะ
แม้ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์เองครับตัวผู้เจรจาต่อรองเองผู้ที่ผ่านหลักสูตรมาเองเนี่ยรู้ว่าการสื่อสารเนี่ยภาครับภาคส่งไม่ตรงกันดังนั้นเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าเราจำเป็นจะต้องคิดหาวิธีการควบคุมตัวให้ได้
ค่ะ มีรายงานว่าในส่วนของตัวตำรวจคนนี้เองอะค่ะ อ่า เพื่อนๆในอดีตที่ทำงานเก่าต้องมาคอยช่วยพูด แล้วก็เหมือนมีความเครียดที่ต้องถูกย้ายไปอยู่อีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ย อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะ
อันนี้มันคนน่าจะเป็นคนละส่วนกันกับเรื่องเรื่องการย้ายครับไม่น่าจะมาผูกกันได้นะครับเพราะว่าเป็นภาวะดั้งเดิมมาอยู่แล้วนะครับภาวะภาวะ
เรามองเห็นเรามองเห็นอาวุธปืนของเขาไหมครับ หรือว่ากระสุนปืนของเขามันเยอะมากไหมครับ?
เห็นครับเป็นอาวุธตอนนี้เป็นอาวุธปืนลูกโม่ที่เห็นในภาพ
มีกระสุน
จากภาพ
มีกระสุนปืนเยอะไหมครับในบ้าน
กระสุนเรามองไม่เห็นนะเราเห็นเราเห็นแต่ว่าเขามีสิ่งปกคลุมร่างกายนะครับเห็นตัว เห็นภาพในการลักษณะการถืออาวุธปืนอยู่
เขาไปหลบอยู่ส่วนไหนของบ้าน
ครั้งล่าสุดมีการโต้ตอบมาช่วงเวลา
อยู่
นะครับท่าน
กี่โมง
ชั้นสองตรงชั้นลอยตรงมุมมุม
เป็นเป็นการห่อหุ้มตัวเองเหรอคะ
ในชัยภูมิเขาได้เปรียบเราหมดนะ
หรือหรือเป็นเสื้อเกราะคะ
อา
ก็เขาใส่เสื้อยืดธรรมดาคอโปร่งแขนสั้น
ครั้งล่าสุดมีการโต้ตอบมากี่โมงช่วงกี่โมงครับ
เอ่อช่วงเช้ามืดเนี่ยครับโต้ตอบลงมาครับก่อนก่อนสอนสางเนี่ย
ท่านท่าน
สังคมอาจจะมองว่าเขาเป็นผู้ป่วยที่มีอาวุธปืนที่สามารถจะทำร้ายคนอื่นได้อยู่เสมอเนี่ยท่าน
เราควบคุมพื้นที่อยู่นะครับตอนนี้เราควบคุมพื้นที่อยู่ว่าเขาอยู่ในพื้นที่จำกัดแล้วเจ้าหน้าที่เราเนี่ยควบคุมไปทั้งสี่ด้านเลยนะ
มองว่ายังไงครับ อา อืม
ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านบนเราควบคุมหมดนะครับในตรงนี้คือถ้าจำเป็นจะต้องปฏิบัติการในขั้นตอนเด็ดขาดเราก็จะใช้วิธีการขั้นเด็ดขาดแต่ในขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นก็เรียนให้ทราบ
เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปแล้วแต่ก็ต้องถอนกำลังออกมานี่เกิดจากอะไรครับ
จาก
ก็เขาโต้ตอบฮะเขาโต้ตอบ
สถานการณ์แบบไหนที่เราจะใช้วิธีในการขั้นเด็ดขาดนะครับท่าน
ก็ทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็เกิดความเปิดผลกระทบต่อชีวิตร่างกาย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องโต้ตอบ
มีรายงานว่าการเข้าไปในการที่เผชิญเจอหน้าเขาเนี่ยจะใช้วิธีจากเบาสุดด้วยการใช้โล่ค่อยๆเดินเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็ค่อยใช้วิธีหนัก
ในขณะนี้ยังไม่เหมาะสมในชุดยุทธวิธีนั้นเราประเมินแล้วยังไม่เหมาะสมครับผม
ยังไม่เหมาะ อ๋อ
ประเมินกันแล้วฮะคุยกันแล้วว่ายังไม่เหมาะสมที่จะใช้ยุทธวิธีนั้นเลย
ในส่วนของญาติครอบครัวคุณแม่เขา
สถา
ได้ติดต่อประสานงานครับพยายาม
จำเป็นต้องเดินทางมาที่นี่ไหมคะ
ถ้ามีความจำเป็นก็อยากให้ท่านมา
สถานการณ์ทิศทางดูว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับเพราะว่าเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้จากที่เราไม่สามารถจะเข้าไปในบริเวณถนนด้านหน้าได้
ในส่วนของตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ผู้ผู้ก่อเหตุไม่สามารถจะประสานงานหรือพูดติดต่อได้ ถ้าถ้าคิดว่าถ้ายังมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์เนี่ย หรือเขายังสามารถจะใช้ส่วนคิดได้เนี่ย เหตุการณ์จะไม่มาถึงวันนี้ตอนนี้เวลานี้
พอจะมี
มี
deadline ไหมคะเนี่ย
มันอยู่ที่สถานการณ์ว่าเหมาะสมไหมถ้าเรากำหนดว่า deadline แล้วเราต้องเอาชีวิตของคนคนหนึ่งมาผูกไว้กับ deadline ผมว่า เอ่อทาง
แสดงว่าถ้าเกิดมี
เราต้องประเมินสถานการณ์ให้ดี
แสดงว่าถ้าเกิดมีการยืดเยื้อไปอีกวันนี้ก็อาจจะต้องยาวไปอีก
ถ้าจำเป็นก็ต้องใช้เวลาครับต้องกลับเรียนท่านพี่ที่สื่อมวลชนว่า ถ้าเหมือนว่า เราเราไม่ได้เราไม่ได้คิดจะทำในเรื่องนี้เป็นเหมือนประหัตประหารใครที่ต้องเอาเวลาเป็นเครื่องมือในการตัดสิน
อืม ค่ะ ค่ะ
เราดูสถานการณ์ตามความเหมาะสม เหตุการณ์เนี่ยถ้ามันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเราก็ต้องใช้การประเมินสถานการณ์เป็นช่วงๆเดี๋ยวจะมีการประเมินประมาณสถานการณ์อีกประมาณสิบโมงซึ่งท่านผบ.เมื่อกี้ได้หารือแล้วว่าเนื่องจากผมมีภารกิจสำคัญในช่วงช่วงบ่าย
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยบอกขอท่านท่านผบ.เนี่ยมอบหมายผบ.เหตุการณ์ลงมา
ค่ะ
ซึ่งท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมอบอาจจะมอบเอ่อระดับตลนะครับอาจจะเป็นผู้ช่วยผบ.หรือรองผบ.ลงกำกับดูแลในตรงนี้ แต่กลับกลับเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ท่านประชาชนว่า
อุปกรณ์
ตอนนี้สิ่งที่มันสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพื้นที่เราเห็นเราเปิดพื้นที่เราเห็นตัวเราเห็นเราเห็นในสิ่งที่ว่าเราสามารถจะ มีความสามารถในการที่จะหยุดยั้งเขาได้อย่างไรแล้วนะครับในตอนนี้แต่ถามว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยรอในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
นะไม่อยากให้ต้องมีการใช้ความรุนแรงกัน
วิธีการที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงแก๊สน้ำตา
อุปอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆเรามีความพร้อมไหมคะ
ตอนนี้เราใช้เราเราใช้สิ่งที่มีอุปกรณ์ที่ที่จะใช้ในการหยุด มากพอสมควรนะมากกว่าก่อนที่ถึงการใช้กระสุนจริง
เออ
นะครับก่อนที่จะการใช้กระสุนถ้าจำเป็นจะต้องใช้กระสุนจริงๆก็ต้องก็ต้องใช้
ในส่วนของคุณหมอเนี่ยค่ะมีการเตรียมยาที่เกี่ยวกับผู้ผู้ป่วยจิตเวชไว้แล้วใช่ไหมคะเป็น
ก็ต้องใช้ เตรียมทุกอย่าง เตรียมครับเตรียมเหมือนที่พี่มะนาวให้เมื่อวานคือเป็นจะเป็นยาที่เอ่อทำให้ผ่อนคลายหรืออะไรที่ทำให้เขารู้สึกแบบคลามดาวลงนะครับ
พี่ปุ๊กอินเสิร์ตเลย